เรื่องราวของฮิโรเสะ ซะอะยะเนี่ยไม่ใช่แค่โศกนาฏกรรมเรื่องการกลั่นแกล้งธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนให้เราเห็นถึงความล้มเหลวของระบบ ที่จริง ๆ แล้วควรจะต้องคอยคุ้มครองเด็กๆของเรา ในการเจาะลึกครั้งนี้ เราจะมาค่อยๆ เปิดดูความจริงที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังความเงียบของสถาบันเหล่านี้กัน
ประโยคนี้นะครับ หากไม่มีการกลั่นแกล้ง การฆ่าตัวตายก็คงไม่เกิดขึ้น มันคือบทสรุปของการต่อสู้ที่ยาวนานมาหลายปี และเป็นจุดเริ่มต้นของการทวงถามความยุติธรรม เราจะลองย้อนรอยการเดินทางที่แสนเจ็บปวดนี้ไปพร้อมกัน เพื่อหาคำตอบว่าทำไมคำพูดที่ดูเหมือนจะง่าย ๆ แค่นี้ ถึงต้องใช้เวลานานขนาดนั้นกว่าจะได้รับการยอมรับ
ดูไทม์ไลน์นี้แล้วจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นเลยนะครับว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วจบไปอย่างรวดเร็ว แต่มันคือการต่อสู้ที่ยืดเยื้อมานานกว่า ห้า ปี แต่ละจุดบนไทม์ไลน์นี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเลขวันที่นะครับ แต่มันคือร่องรอยของความเจ็บปวด ความเพิกเฉย แล้วก็เป็นการต่อสู้ที่ไม่เคยหยุดของครอบครัวหนึ่ง
ก่อนที่เราจะไปถึงคำตัดสินสุดท้าย เราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นกันก่อนครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจว่าซาอายะต้องเผชิญหน้ากับอะไรมาบ้าง นี่คือเสียงร้องที่ดังมาก แต่กลับไม่มีใครได้ยิน เป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมที่ทุกคนควรจะต้องรับรู้
นี่ไม่ใช่แค่การแกล้งกันเล่น ๆ แบบที่เด็ก ๆทำกันนะครับ แต่มันคืออาชญากรรมชัด ๆ เลย การไปบังคับเด็กผู้หญิงอายุแค่ สิบสี่ ให้ส่งรูปที่ไม่เหมาะสม แล้วก็เอารูปพวกนั้นไปเผยแพร่ทั่วโรงเรียน มันคือการทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคนคนหนึ่งอย่างเลือดเย็นที่สุด
การกระโดดลงแม่น้ำมันคือสัญญาณเตือนภัยที่ดังที่สุดเท่าที่จะดังได้แล้ว แต่แทนที่จะเข้ามาปกป้องเหยื่อ โรงเรียนกลับมีรายงานว่าเลือกที่จะไปเชื่อคำพูดของฝั่งผู้กระทำผิด นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆเลยที่ระบบมันเลือกที่จะเมินเฉยต่อเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
ลองนึกภาพตามนะครับ อากาศที่หนาวเหน็บถึงติดลบ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส การเสียชีวิตของซาอายะ มันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ แต่มันคือการตัดสินใจที่มาจากความเจ็บปวดที่มันเกินจะทนไหวแล้วจริง ๆ มันเหมือนเป็นการประท้วงครั้งสุดท้ายต่อโลกใบนี้ ที่ทำให้เธอต้องผิดหวัง
บาดแผลที่มองเห็นอาจจะรักษาได้นะครับ แต่บาดแผลในใจนี่สิครับมันฝังลึกจริง ๆ แม้กระทั่งย้ายบ้านเพื่อหนีจากฝันร้าย แต่ฝันร้ายมันก็ยังตามเธอไปทุกที่ เหมือนที่คุณแม่ของเธอเล่าว่า ฉันอ่านข้อความทั้งหมดของลูกไม่ได้ มันเจ็บปวดเกินไป นี่คือความจริงของสภาวะ พี ที เอส ดี ที่ซะอายะต้องเผชิญอยู่ พอเห็นแบบนี้เราก็ต้องเกิดคำถามใช่ไหมครับว่า ในเมื่อสัญญาณเตือนภัยมันดังซ้ำแล้วซ้ำเล่าขนาดนี้ทำไมถึงไม่มีใครได้ยิน ทำไมระบบที่ควรจะปกป้องเธอ ถึงกลายเป็นกำแพงแห่งการปฏิเสธไปซะเอง นี่อาจจะเป็นคำพูดที่น่าตกใจที่สุดแล้วครับ ไม่ใช่ความผิดของโรงเรียน แต่เป็นเพราะครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวของเธอ คือมันไม่ใช่แค่การปัดความรับผิดชอบนะ แต่นี่มันคือการซ้ำเติมเหยื่อ และเป็นจุดเริ่มต้นของระบบแห่งการปฏิเสธ ที่เรากำลังจะพูดถึงกัน เพื่อที่จะทำความเข้าใจพฤติกรรมแบบนี้ มีงานวิจัยที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยชิบะครับ เขาเสนอแนวคิด สอง เกมที่สถาบันต่างๆ มักจะเล่นกัน เกมที่ หนึ่ง ก็คือการทำตามกฎหมายอย่างตรงไปตรงมา แต่เกมที่สองเนี่ยมันคือเกมที่เล่นกันอยู่หลังฉาก เพื่อลดขนาดของปัญหา แล้วก็ปกป้องชื่อเสียงของสถาบันเอาไว้ ในเกมที่สองเนี่ยเป้าหมายมันเปลี่ยนไปเลยครับ ไม่ใช่การแก้ปัญหา แต่เป็นการควบคุมความเสียหายให้ได้มากที่สุด พวกเขาจะเรียกการกลั่นแกล้งว่า ข้อพิพาทจำกัดวงคนที่รู้เรื่องให้น้อยที่สุด แล้วก็รีบให้มีการขอโทษเพื่อจบเรื่อง โดยจะพยายามเลี่ยงการรายงานไปที่คณะกรรมการการศึกษา นี่แหละครับ คือกลไกที่ทำให้ปัญหาถูกซุกไว้ใต้พรม พอเกมที่สองมันเอาไม่อยู่แล้ว เรื่องมันก็ถูกเปิดเผยสู่สาธารณะ การต่อสู้มันก็เลยต้องย้ายไปอีกสนามหนึ่ง นั่นก็คือในชั้นศาล ซึ่งตรงนี้แหละครับ ที่เราจะได้เห็นเกราะป้องกันอีกชั้นหนึ่งของสถาบัน คำถามนี้แหละครับ กลายเป็นประเด็นหลักของการต่อสู้ทางกฎหมายไปเลย คำว่าคาดการณ์ไม่ได้นี่แหละครับ กลายเป็นโล่กำบังทางกฎหมายของฝั่งเมืองเลย พวกเขาอ้างว่าไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าการกลั่นแกล้งจะนำไปสู่การฆ่าตัวตาย แต่คำถามที่เราต้องถามกลับไปก็คือ หลังจากที่มีความพยายามฆ่าตัวตายเกิดขึ้นแล้วครั้งหนึ่ง มันยังเรียกว่าคาดการณ์ไม่ได้อยู่อีกหรอครับ สิ่งที่มันน่าเจ็บใจก็คือ จริง ๆ แล้วญี่ปุ่นมีกฎหมายป้องกันการกลั่นแกล้งที่เขียนไว้ชัดเจนมากนะครับ กฎหมายกำหนดเลยว่า โรงเรียนต้องเข้ามาสอบสวนเหตุการณ์ร้ายแรง แต่ในกรณีของซาอายะ โรงเรียนกลับเลือกที่จะเล่นเกมที่สอง ซึ่งมันก็คือการละเมิดกฎหมายอย่างชัดเจนเลย พูดง่าย ๆ ก็คือ ครอบครัวต้องพิสูจน์ให้ศาลเห็นให้ได้ว่า โรงเรียนรู้อยู่แล้วว่าเรื่องแบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้น ซึ่งเป็นอะไรที่ยากมากๆ มันเหมือนกับการสร้างกำแพงทางกฎหมายที่มองไม่เห็นขึ้นมาเพื่อปกป้องสถาบันเอาไว้ แต่ถึงแม้ว่าจะมีกำแพงของการปฏิเสธ แล้วก็ความซับซ้อนทางกฎหมายขวางอยู่ มันก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่ไม่อาจถูกทำลายลงได้ครับ นั่นก็คือความรักของครอบครัว และนี่คือเรื่องราวการต่อสู้เพื่อความจริงของพวกเขา ถ้อยแถลงของคุณแม่เป็นเสียงที่ทรงพลังมาก ๆ ที่สะท้อนความเป็นมนุษย์ออกมา แล้วก็ทำให้การต่อสู้เพื่อความยุติธรรมนี้ ยังคงอยู่ในความสนใจของสาธารณชนต่อไป การต่อสู้ในชั้นศาลก็ยังไม่จบนะครับ คดีนี้มันไม่ใช่แค่การเรียกร้องค่าเสียหาย แต่เป็นการเรียกร้องให้ระบบออกมายอมรับความผิดพลาด และที่สำคัญคือต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อไม่ให้มีโศกนาฏกรรมแบบนี้เกิดขึ้นกับใครอีก เรื่องราวของซะอายะได้ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราทุกคนได้คิดต่อนะครับว่า เมื่อระบบที่ควรจะปกป้อง กลับล้มเหลวไม่เป็นท่า ใครคือผู้ที่ต้องรับผิดชอบที่แท้จริง และเราจะทำยังไงเพื่อไม่ให้เสียงร้องขอความช่วยเหลือแบบนี้ต้องเงียบหายไปอีก